ธรรมะเรื่องใดที่ทำให้หลวงปู่ชอบฐานะสมโมสิทธิ์คนสาคัญของหลวงปู่มั่นภูริตโตบรรลุธรรมระดับพระอนาคามีอ้างอิงจากหนังสือหลวงปู่ชอบฐานะสมโมพระอาหารหันผู้ทรงฤทธิแห่งยุคดังนี้ในปีพุทธศักราช2478หลังจากที่หลวงปู่ชอบฐานะสมโมได้อุปสมบทเป็นพระพิสุพร้อมกับได้พบและติดตามหลวงปู่มั่นภูริตโตมาสักระยะตอนนั้นท่านอายุได้33ปี1 1พรรษาท่านได้ขอปลีกวิเวกออกทุดงไปยังประเทศพมา่าโดยมีผู้ติดตามเป็นพระที่เพิ่งบวชได้5พรรษา2รูปคือพระ สีกับพระสังและตาบ้าขาวแหล่อีกหนึ่งท่านซึ่งเป็นโยมพ่อของพระสังติดตามไปด้วยหลวงปู่ชอบและคณะออกทุดงจากวัดป่าน้ำรินตมบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เดินเท้ามาเรื่อยๆจนมาถึงยังหมู่บ้านเกะเหลี่ยงปางไม้แดงนะประเทศพมา่าและได้พักปฏิบัติธรรมณวัดร้างแห่งหนึ่งในหมู่บ้านโดยที่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าสาเหตุที่วัดแห่งนี้ร้างเกิดจากการออกอรารวาสของวิญญาณผีตายทั้งกลมชาวบ้านแถบนั้นเล่าว,ว่าก่อนที่หลวงปู่ชอบและคณะจะมาพักณวัดแห่งนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งหนีตามผู้ชายมาอยู่ยังหมู่ บ้านปางไม้แดงแห่งนี้ต่อมาเมื่อหญิงคนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดกับถูกสามีทิ้งหนีไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนางจึงต้องอยู่เพียงลำพังและสุดท้ายนางก็เสียชีวิตลงเนื่องจากคลอดลูกไม่ออกชาวบ้านจึงนำศพไปฝังในป่าช้าหลังวัดนี้ตั้งแต่นั้นผีนางตนนี้ก็ออกอลาวาดจนพระเนรในวัดศึกกันไปหมดและกลายเป็นวัดร้างจนกระทั่งเมื่อหลวงปู่ชอบและคณะเดินทางมาถึงวัดร้างแห่งนี้ในคืนแรกที่พักราวสองทุ่มขณะที่หลวงปู่ชอบกำลังนั่งภาวนาอยู่นั้นปรากฏมีผีผู้หญิงท้องแก่นางหนึ่งผุด เข้ามาในนิมิตของท่านผีหญิงท้องแก่นางนี้เข้ามาโยโยนท่านเพื่อหวังจะเสพกามหลวงปู่ชอบรู้ในเจตนาชั่วร้ายของผีตนนี้ดีจึงรีบได้จะเพิดและด่าสั่งสอนแต่ผีตนนี้กลับไม่เอื้อมระอาอย่างหน้าด้านหวังจะจับท่านเป็นผัวด้วยจิตที่เต็มไปด้วยราคะอย่างรุนแรงและแม้หลวงปู่ชอบจะแผ่เมตตาให้อย่างไรผีตนนี้ก็ไม่ยอมรับเพราะจิตถูกราคะตัณหาปิดกั้นทำจนเมื่อมันรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรหลวงปู่ชอบได้เพราะท่านมีพลังจิตและอำนาจตบะแก่งกล้าผีตนนี้จึงเปลี่ยนเป้าหมายไป หาพระสีพระสังและตาบ้าขาวแลซึ่งทําให้ท่านทั้ง3หวาดกลัวในผีตนนี้เป็นอย่างมากจนไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้หลวงปู่ชอบพยายามหาวิธีรับมือกับผีตนนี้โดยการแผ่เมตตาและบอกคณะให้พากันสวดมนต์บทกรณียเมตตาสูตรซึ่งเป็นบทที่พระพุทธเจ้าสมมอบไว้ให้ใช้สวดแผ่เมตตาให้กับผู้ผีและเทวดาแต่จนแล้วจนรอดเมื่อสวดจบหรือเมื่อจะพากันเข้านอนผีตนนี้ก็จะโผล่ตามมาหลอกหลอนเสมอจนถึงขั้นที่หลวงปู่ชอบบอกว่าตั้งแต่เราเห็นผู้ผีปีศาจมาทั้งดุร อันตพานหรืออ่อนน้อมถ่อมตนพอแผ่เมตตาให้หรือไล่มันก็หนีไปแล้วเราบอกเคยเห็นผีตัวใดหน้าด้านเท่ากับอีผีบ้าตัวนี้เลยราคาจิตของผีนางนี้แรงมากจนเกินวิสัยที่ใครจะโปรดได้จิตของมันถูกปกปิดดำมืดด้วยการมาราคะแม้จะเป็นที่น่าเสียดายเพราะวัดล้างปางไม้แดงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ภาวนาดีมากแต่เมื่อมีวิญ,ญญาณที่รบกวนพระศรีพระสังและตาผ้าขาวแลรแบบนี้ก็ต้องจำใจให้หลวงปู่ชอบต้องทุดงออกจากหมู่บ้านนี้ไปแต่ธรรมะที่ได้จากการปิ บัตรธรรมที่นี่นั้นยิ่งใหญ่มากหลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าขึ้นชื่อว่ากามมันไม่เคยเว้นหน้าผีหน้าคนนอกจากผู้ที่ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเท่านั้นมันถึงจะไม่สามารถมาย่ำยีหัวใจให้เป็นทุกข์ได้เรายกเอาเรื่องการมาลาคะของผีนางนี้มาพิจารณาในชั้นวิปัสนาต่อมาเราก็ถอนกามมาตัญหาราชาพาทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราได้จิตเราพ้นกามตอนอยู่บ้านเกาเหลียงปางไม้แดงแห่งนี้เองหรือจะพูดง่ายๆก็คือหลวงปู่ชอบท่านได้บรรลุธรรมระดับพระอนาคามีจากการที่พิ พิจารณาโทษจากการมาราคะโดยยกกรณีของปีตานักกลมตนนี้มาพิจารณานั่นเองจากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าโทษของการมาราคะตัณหานั้นหนักหนาสาหัสเพียงใดถึงขนาดที่ดวงวิญญาณตนหนึ่งที่ยังติดอยู่กับการมาราคะไม่สามารถรับบุญและกระแสแห่งบุญจากมนุษย์หรือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบได้เลยดังนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เราเองก็ควรหมั่นฝึกฝนจิตใจเพื่อให้กิเลสราคะหรือกิเลสทั้งหลายลดลงเบาบางไปไม่มากก็น้อยก็ยังดีและนี่ก็เป็นเรื่องราวการบุก ป่าฝาดงในการแสวงหาธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกประทับใจจึงอยากนํามาเล่าให้ทุกท่านฟังจะเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์แต่และท่านก็จะมีเหตุการณ์ที่บรรลุธรรมต่างกันซึ่งผมมองว่าเนื้อหาเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์สําหรับพุทธศาสนิกชนได้ทั้งความสนุกได้ทั้งปัญญาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะทยอยทยอยเล่าเรื่องราวของครูบาอาจารย์รูปอื่นๆเพิ่มเติมให้ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับและสุดท้ายสําหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์แบบนี้ก็สามารถเป็นส่่วนนนหึงใธรรม การนี้กับทางเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆในติ๊กต็อกช็อปของผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไพร่ทองใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยพุทธคุณจากคุณแม่บุญเรือนบูชาวันนี้ผมจะมีคาถารักษาโรคแถมไปให้ด้วยนะครับหรือจะเป็นบาร์นวดสมุนไพรกลิ่นหอมอารมาเชื่นใจคล้ายอยู่ในสปาเพื่อให้ผมมีกําลังและปัจจัยในการเผยแผ่บ,บรารมีครูบาจารย์แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแค่ทุกท่านอุดหนุนกันคนละชิ้น2ชิ้นก็ช่วยให้ผมมีกําลังใจมากๆแล้วนะครับผมเมฆัยรุ่นของพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาาาามมมมกรบบรีหลชออนนนสสโโุุธ